ไลฟ์สไตล์สุดเวอร์ของไฮโซกี้กับเพนท์เฮาส์เวอร์ซาเช่มูลค่า ห้าร้อย ล้านบาท ใครที่หลงรักแบรนด์เวอร์ซาเช่ต้องห้ามพลาดติดตามหนุ่มหล่อนักธุรกิจมากความสามารถ เจ้าของฉายาไฮโซกี้ หรือสราวุธ เสรีธรณกุล หนุ่มคนดังที่หลงใหลในความเร็ว ซึ่งหลายคนต้องยอมรับในไลฟ์สไตล์ที่สุดเวอร์ของเขา เมื่อได้เห็น Penthouse Versace เพนท์เฮาส์สุดหรูมูลค่า ห้าร้อย ล้านบาท ใจกลางสาทร หลังจากที่หนุ่มกี้ฉลองวันเกิดในวัย สามสิบเก้า ปีมาได้ไม่นาน เขาก็เปิดตัวคฤหาสน์หรูสีทองอร่าม ในชั้นสูงสุด สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ รวมพื้นที่ เจ็ดร้อย ตารางเมตร ซึ่งตกแต่งสไตล์อิตาเลียน ด้วยการใช้เฟอร์นิเจอร์หรูนำเข้าจากแบรนด์ระดับโลกอย่าง เวอร์ซาเช่ ซึ่งหนุ่มกี้หลงใหลแบรนด์นี้เอามากๆ ทั้งเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งภายในบ้าน ผ้าม่าน ผ้าปูโต๊ะ ผ้ารองจาน และอื่นๆอีก ล้วนแต่เป็นแบรนด์เวอร์ซาเช่ทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีตู้เก็บเหล้าหัวเมดูซ่าสีทอง ราคากว่า สอง ล้านบาท โต๊ะรับประทานอาหารทั้งตัวยาวตัวกลม ที่ขาโต๊ะดีไซน์ฉลุเหล็กสีทองทั้งตัว รายรอบด้วยเก้าอี้หรูหรา เหมือนหนึ่งนั่งรับประทานอาหารในปราสาทกรีกโบราณ ส่วนเสื้อผ้าของหนุ่มกี้นั้นล้วนแต่เป็นแบรนด์เวอร์ซาเช่ทั้งสิ้น ไม่เพียงเท่านั้นรองเท้าที่ใส่ในบ้านหรือ slipper ยังเวอร์ซาเช่เลย เรียกว่าในเพนท์เฮาส์สุดหรูหลังนี้มีจิตวิญญาณของจานนี่เวอร์ซาเช่อยู่ในทุกที่